สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพีมนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องจำนวนเต็ม ซึ่งเป็นแบบว่า พื้นฐานเลยของคณิตพื้นฐานม หนึ่ง เนาะจำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็มนะคะ คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วน ไม่มีทศนิยม จะแบ่งเป็นสามอย่างก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ แล้วก็ศูนย์นะคะอ่ะจำนวนเต็มบวกเนี่ยคืออะไร จำนวนเต็มบวกคือจำนวนนับ หรือว่าจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์ ซึ่งจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย ก็คือหนึ่งใช่ไหม ซึ่งจำนวนเต็มบวกเนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลย ส่วนจำนวนเต็มลบนะคะ ก็คือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์จำนวนเต็มลบเนี่ยจะมีค่ามากที่สุดมากที่สุดนะคะ คือลบหนึ่งและมีค่าน้อยลงเรื่อยๆ ยิ่งตัวเลขมากเนี่ยจะทำให้มีค่าน้อยลง แล้วก็นับได้ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน ได้แก่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งสังเกตดูอ่ะมันก็จะคล้ายๆกับจำนวนเต็มบวกใช่ไหมแต่ว่าจำนวนเต็มลบเนี่ยจะมีเลขลบอยู่ข้างหน้า แต่จำนวนเต็มบวกนะคะ จริงๆแล้วนะ มันจะมีเลขเลขบวกข้างหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเขาอ่ะจะไม่ใส่เขาจะละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะว่าถ้าเป็นตัวเลขเฉยๆเนี่ยคือจำนวนเต็มบวก ต่อมาจำนวนเต็มศูนย์นะคะ ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนนับ ไม่ใช่จำนวนเต็มบวกและลบก็คือศูนย์ก็คือศูนย์เลขเดียวเองตัวนี้ง่ายมากจำนวนเต็มศูนย์ก็คือศูนย์โอเค ผ่านเนาะอันนี้ได้ยินพี่อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเค เผื่อพี่ลืมแบบว่าเปิดไมค์แล้วพี่พูดจนจบอะไรอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ เรามาลองเปรียบเทียบค่าของจำนวนโดยการใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะแป๊บหนึ่งเนาะ มีคนเข้ามาอ่ะ เรามาต่อกันที่การเปรียบเทียบจำนวน โดยการใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า อันนี้ก็ยังง่ายอยู่ใช่ไหม มาดูข้อหนึ่ง เก้ากับยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่ามันคือเก้าเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดแน่ๆใช่ไหม ต่อมา ลบแปดกับสิบ ยิ่งติดลบก็ยิ่งน้อยนะคะอันนี้ก็ง่ายเลยก็ลบแปดน้อยกว่าสิบ ต่อมาข้อที่สามนะคะ ลบยี่สิบเอ็ดกับลบสามสิบห้าซึ่ง ก็คือยิ่งค่าติดลบมากเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย ค่านั้นก็ยิ่งน้อยเหมือนกับแบบว่าเวลาเราติดเงินนะเนาะยิ่งติดเงินเพื่อนมากๆหรือติดหนี้มากๆเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหมแสดงว่ายิ่งติดมากยิ่งติดลบมากเนี่ยมันก็มีค่าน้อยดังนั้นลบยี่สิบลบยี่สิบเอ็ดนะคะมีค่ามากกว่าลบสามสิบห้า ต่อมาข้อที่สี่ลบเก้าเก้ากับลบหนึ่ง ก็ง่ายๆเหมือนเดิมลบเก้าเก้าเนี่ยน้อยกว่าลบหนึ่ง เนาะอันนี้ผ่านเนาะมันไม่มีอะไรเลย ต่อมานะคะ เส้นเรื่องเส้นจำนวน เส้นจำนวนเนี่ยจะเป็นเส้นที่แสดงให้เห็นลำดับของจำนวนจริงเนาะซึ่ง ตัวเลขที่อยู่ขวามือนะคะจะมีค่ามากกว่าตัวเลขซ้ายมือเสมอ นี่เนาะนี่ขวามือนี่ซ้ายมือขวามือน้องก็จะเห็นเนาะว่ามันเป็น เลขจำนวนเต็มบวกแล้วจะมีเลขตรงกลางเนี่ย เป็นศูนย์ใช่ไหม ทีนี้ เขาบอกว่าเลขขวามือจะมีค่ามากกว่าเลขซ้ายมือเสมอแล้วเขาก็ยกตัวอย่างให้ว่าสี่นะคะสี่อยู่ตรงนี้เนี่ย มีค่ามากกว่าหนึ่งซึ่งหนึ่งอ่ะอยู่ซ้ายมือของสี่ใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนเหมือนปกติเลยว่าเรามีเงินสี่บาทเนี่ยมากกว่าหนึ่งบาทแน่ๆอยู่แล้ว ต่อมาเจ็ดนะคะมีค่ามากกว่าลบเจ็ด ก็ใช่ระหว่างเรามีเงินเจ็ดบาทกับติดหนี้เจ็ดบาทเนาะ สองมีค่ามากกว่าลบหนึ่ง และลบสองมีค่ามากกว่าลบสี่นะคะอ่ะเรามาสังเกตดูว่าเลขจำนวนเลขลบเนาะมันจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นไปทางซ้ายมือดังนั้นลบสองเนี่ยที่อยู่ขวามือของลบสี่นี่คือลบสองนี่คือลบสี่เนี่ย ลบสองอาจจะมีค่ามากกว่าลบสี่ ต่อมา ค่าสัมบูรณ์นะคะ ค่าสมบูรณ์คือระยะห่างของจำนวนเต็มนั้นกับจำนวนเต็มศูนย์โดยจะมีค่าเป็นบวกเสมอโดยใช้สัญลักษณ์แทนคือ ตัวนี้ใช่ไหม เรียกมันว่าอะไรดีเรียกมันว่าตะเกียบเหรอ ขีดสองขีดซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ยอ่ะเราลองมาดูที่ภาพเส้นจำนวนตรงนี้เนาะ เขาบอกว่ามันคือระยะห่างใช่ไหมของจำนวนเต็มนั้นกับจำนวนเต็มศูนย์โดยที่อ่ะเขาดูมีตัวอย่างให้ว่า ค่าสมบูรณ์ของลบสี่เนี่ยมีค่าเท่ากับสี่ทำไมถึงมีค่าเท่ากับสี่อ่ะเราก็ลองลากเส้นดูก็ได้ว่านี่ลบสี่มันอยู่ตรงนี้เนาะ ปึ๊บ ถึงศูนย์นี่ใช่ไหมเราก็นับระยะทางเนี่ยมันเป็นสี่เพราะว่าระยะทางอ่ะมันจะมีค่าเป็นลบไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ว่าน้องจะเดินทางไปทางไหนแบบว่ารอบทิศเราอ่ะ ระยะทางนั้นอ่ะมันจะมีค่าเป็นบวกจะไม่มีการเดินแบบว่า เรา เดินไป ลบสองเมตรอะไรอย่างนี้มันไม่มีเนาะดังนั้นเนี่ย ค่าสมบูรณ์อ่ะมันคือค่าที่ไม่มองเครื่องหมายมันจะมองแค่ว่าจำนวนเท่านั้น ถ้าเป็น วิทยาศาสตร์ใช่ไหมวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเรียกมันว่าปริมาณสเกลาเนาะไม่แบบไม่มองทิศทางไม่มองว่ามันจะไปบวกจะไปลบมันมองแค่จำนวน อ่ะ มาดูที่ absolute เอ้ยขอโทษทีค่ะค่าสมบูรณ์ของสี่เนาะ ค่าสมบูรณ์ของสี่เนี่ยมีค่าเท่ากับสี่อ่ะแล้วก็เหมือนกันเลยเราก็ดูปึ๊บ ลากมาสี่อ่ะมีค่าเท่ากับสี่จริงด้วยพอเรานับแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมอ่ะมีค่าเท่ากับสี่ จากเส้นจำนวนนะน้องจะสังเกตได้ว่าลบสี่กับศูนย์และสี่กับศูนย์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นค่าสมบูรณ์สองค่านี้ก็คือจะมีค่าเท่ากัน ก็อย่างที่บอกเราก็จะไม่มองเครื่องหมายเราจะมองที่จำนวนแสดงว่าลบสี่กับสี่เนี่ยถ้าใส่ค่าสมบูรณ์จะมีค่าเท่ากัน แล้วถ้า เป็นแบบนี้ถ้ามีค่าเท่ากันนะคะเขาจะเรียกมันว่าจำนวนตรงข้าม พี่เขียนก่อน มันจะเป็นจำนวนตรงข้ามนะคะเดี๋ยวมันจะมีข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีเนาะจำไว้ก่อนว่าถ้า จำนวนที่มันมีค่าใส่ เครื่องหมายค่าสมบูรณ์แล้วเนี่ยมีค่าเท่ากันเนี่ยมันจะเรียกกันว่าจำนวนตรงข้ามค่ะ